สวัสดีค่ะ วันนี้มีรถคันใหม่มาแนะนำอีกแล้วนะคะ วันนี้มีรถกระบะยี่ห้อโตโยต้าฮีโร่มานำเสนอนะคะ รถปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะคะ คันนี้เป็นสีแดงเลือดหมูนะคะ สีสันรอบคันยังถือว่าสวยงามมากๆเลยนะคะ ตามอายุของเขาเลยนะคะ นี่นะคะ คันนี้ได้เป็นล้อกระทะนะคะ ล้อยางดีทั้งสี่เส้น รถไม่มีผุนะคะ ลอนกระบะยังสวยๆนะคะ อันนี้เป็นหลังคานะคะ สวยๆ ไม่มีชนหนักนะคะ ภายในก็ยังอยู่ในสภาพดีนะคะ เป็นเบาะหนังนะคะ แอร์เย็นนะคะ คันนี้ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยธรรมดานะคะ นี่นะคะ อันนี้เป็นด้านบนภายใน อันนี้เป็นแคปรถนะคะ แล้วก็มาดูห้องเครื่องนะคะ เครื่องก็แน่นๆแห้งๆเลยนะคะ ไม่มีน้ำมันเยิ้มนะคะ น้ำไม่ดันนะคะ ยังขับทางไกลได้สบายนะคะ คันนี้ภาษีปี หกแปด นะคะ เอกสารพร้อมโอน เอกสารโอนลอยนะคะ แคสซีทั้งสองเส้นยังสวยงามนะคะ ไม่มีผุไม่มีดามนะคะ โดยรวมแล้วก็ถือว่ารถสวยมากๆเลยนะคะ คันนี้สวยฉ่ำเลย คันนี้รถอยู่ที่จังหวัดพะเยานะคะ เจ้าของเปิดราคาอยู่ที่ ห้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้มีบริการจัดส่งทั่วประเทศไทยเลยนะคะ ถ้าท่านใดสนใจก็โทรสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สอง หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ